เราจะมาไล่เรียงเรื่องราวจากแฟ้มคดีของ อสทพ บาฮารี วาแมยีซา วีรชนผู้จากไป เรื่องราวของเขาบอกอะไรกับเราบ้าง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส ซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขาเอง ทำไมโศกนาฏกรรมจึงเกิดขึ้นในที่ที่ควรจะปลอดภัยที่สุด ก่อนจะไปถึงเหตุการณ์ เราต้องเข้าใจก่อนว่าบุคคลที่เป็นศูนย์กลางของเรื่องนี้คือใคร แล้วเราจะเข้าใจภาพรวมของสถานการณ์ได้ชัดเจนขึ้น เขาคือ อสทพ บาฮารี อายุ สามสิบสาม ปี เป็นคนศรีสาครโดยกำเนิด การรับราชการจึงเหมือนการปกป้องบ้านตัวเอง แล้วการเสียสละเพื่อบ้านเกิดควรถูกจดจำแบบไหน จากบันทึกของสภ.ศรีสาคร ชี้ชัดว่านี่ไม่ใช่เหตุซึ่งหน้า แต่มีการวางแผนมาอย่างดี อะไรคือช่องโหว่ที่ทำให้การโจมตีสำเร็จ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ตั้งแต่การเฝ้าดูจนถึงการลงมือ ปฏิบัติการที่รวดเร็วแบบนี้ สะท้อนถึงความเป็นมืออาชีพของผู้ก่อเหตุหรือไม่ การโจมตีเกิดขึ้นตอนที่เขาอยู่นอกเวลาราชการและไม่มีอาวุธ การเลือกเป้าหมายที่เปราะบางที่สุด คือยุทธวิธีที่หวังผลทางจิตวิทยาด้วยหรือเปล่า คำถามสำคัญคือ ใครคือผู้ลงมือ ข้อมูลจากกอรมนภาคสี่ได้ประเมินกลุ่มที่อยู่เบื้องหลังไว้แล้ว แล้วข้อมูลนี้จะนำไปสู่การจับกุมได้ไหม นี่เป็นความขัดแย้งที่ไม่สมมาตร ฝ่ายหนึ่งคือเจ้าหน้าที่รัฐที่เปิดเผยตัวตน แต่อีกฝ่ายคือกลุ่มคนที่อยู่ในเงา แล้วความยุติธรรมจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นหน่วย อาร์ เค เค ที่เชี่ยวชาญการตีแล้วหนี ยุทธวิธีแบบนี้สะท้อนว่าเป้าหมายคือการสร้างความไม่สงบมากกว่าการเผชิญหน้าตรงๆ ใช่หรือไม่ พอรายงานของทางการจบ เรื่องมันก็เหมือนจะจบ แต่สำหรับครอบครัวเขา นี่มันแค่จุดเริ่มต้นของเรื่องจริงเลยนะ แล้วชีวิตหลังจากนี้ล่ะ ใครจะมาดูแล หลังจากนี้คือการต่อสู้กับระบบราชการที่ซับซ้อน เพื่อให้ได้สิ่งที่พวกเขาควรจะได้ แค่ฟังก็เหนื่อยแทนแล้ว แล้วคนที่ไม่รู้เรื่องกฎหมายจะทำยังไง โห ดูหน่วยงานที่ต้องไปติดต่อสิครับ มันเยอะมากเลยนะ คือตอนที่กำลังเสียใจสุดๆ ยังต้องมาวิ่งเต้นเรื่องเอกสารอีกเหรอ แล้วแบบนี้มันยุติธรรมกับพวกเขาไหม หมดรวมๆแล้วเกินล้านบาทน่ะแต่กว่าจะได้มาครบทั้งหมด มันต้องใช้เวลาและพลังใจขนาดไหนกัน และความรู้สึกที่เสียไปล่ะ ตีเป็นเงินได้หรอ ท้ายที่สุดแล้ว เรื่องนี้คือเรื่องของลูกหลานคนในพื้นที่คนหนึ่งที่อาสามาปกป้องบ้านเกิด แต่การเสียสละของเขากลับจบลงด้วยความรุนแรง แล้วเราจะสร้างความปลอดภัยให้คนแบบเขาได้ยังไง เรื่องนี้จึงทิ้งคำถามสำคัญไว้ว่า แม้ความยุติธรรมจะตีค่าเป็นตัวเงินได้ แต่สำหรับชีวิตที่สูญเสียไป มันจะมีราคาไหนที่พอจริง ๆ หรือ